I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับประเทศ BaByBoy City นะครับผมก็จุดเกิดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ให้เราเดินออกมาแล้วก็มาทางนี้นะครับ ตามมาเลยตามผมมาเลยนะครับ แล้วเราก็มารับของขวัญตรงนี้นะครับผมกด S นะครับ เพื่อรับของขวัญเราก็จะได้เงินสดมา หนึ่งพัน กับรถอีป๊อป หนึ่งพัน แล้วก็มือถือ หนึ่ง เครื่อง แล้วก็ออโต้ฟาร์มนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจัดลำดับผู้เล่นนะครับผมจะมีเงินเขียวกับอำนาจเนาะ อำนาจก็จะเป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจัดแต้มนะครับ ก็จะนับเป็นแต้มนะครับผม อันนี้เงินเขียวนะครับ ก็น่าจะเป็นแอดนะครับ ที่เงินเยอะสุดนะ ก็มีอยู่หกร้อยกว่าล้านเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ให้กด N นะครับ แล้ววันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็ให้กดเลือกนะครับผม เราจะมาหน้านี้จะมีถอนเงิน ฝากเงิน โอนเงินนะครับ กดเลย ก็ให้เราเดินออกมาตรงนี้นะครับ ก็ที่เรารับของขวัญมานะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า มือถือนะครับ เป็นแบบไหนนะ มือถือ นี่นะครับ มือถือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันแรกนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขที่ต้องการโทรนะครับ คือแบบเราจะโทรหาใครอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้เพิ่มหมายเลขนะครับผม เพิ่มเบอร์หรือว่ารายชื่อผู้ติดต่อ อันนี้ส่งข้อความหรือว่าโพสต์ทวิตเตอร์นั่นเองนะครับ หรือเปล่าว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใส่หมายเลขที่จะต้องคนข้อความ อ๋อ ส่งข้อความไปหา คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือถือนะครับผม ก็ให้เราอะไรเนี่ย กด A L T นะครับ นี่นะ กดอันนี้นะครับผม แล้วกดต่อย เหมือนเพื่อมุมกล้อง เพื่อออกจากมุมกล้อง เดี๋ยวเรากดใช้มือถือใหม่นะครับ กดใช้มือถือ กดเข้ามุมกล้อง แล้วก็เดี๋ยวผมลองกดเข้ามา อะไรอ่ะคนดู ลองกดใหม่นะครับ กด Y กดกระเป๋านะครับ แล้วกดมือถือ แล้วกดกล้อง อะไรอ่ะ มันจะต่อยไงอ่ะคนดู มันไม่มีให้ต่อย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ เข้ามาก็ลองหาวิธีกันดูเองแล้วกันนะครับ ลองกด Y มาอีกทีครับผมก็จะมี ตั้งค่าเส้น จี พี เอส นะครับผมก็จะเป็น สีนะครับ ก็ให้หาเลขสีมาเอาเองนะ อันนี้ร้านค้าดูนะครับ ร้านก็คือร้านค้าโดเนทนั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูช่วยเหลือประชาชน เมนูช่วยเหลือหน่วยงาน จี พี เอส นำทาง แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวผู้เล่นนะครับ แล้วก็ไอเทมโค้ดนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะบอกไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะไม่บอกนะว่าจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะ พิมพ์บอกไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็ ถ้าเราจะเสกรถนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม ลูกศรสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้นะครับ ให้เรากดเห็ดนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ มันจะมีโลจิป๊อปอะไรอยู่ นี่นะครับโลจิป๊อปเรานะครับ ก็กด N นะครับ แล้วกด start เครื่องยนต์นะ นี่นะครับ ก็จะขับได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ทำงานกันเลยครับผม ไป เราอยู่กันที่งานเก็บหอยนะครับผม ก็นี่นะครับ สถานที่เก็บหอยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็วิธีการมานะครับ ก็ให้พิมพ์ทับ จี พี เอส นะครับผม แล้วก็เลือกงานถูกกฎหมาย นี่นะครับ ก็จะอยู่อันแรกเลยครับ งานเก็บหอย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเก็บนะครับ ให้เราเดินมาที่หอยนะครับ แล้วก็กด N นะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นการเก็บที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับ ผมจะเก็บไปสักห้าอันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเก็บได้ห้าอันเลยนะครับ เราได้เก็บครบห้าอันที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ตลาดกลางเลยนะครับผม เพื่อไปขายหอยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดกลางเลยนะครับผม เราอยู่กันที่ตลาดกลางที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็มาลองเดินหาดูนะครับว่าขายหอยนั่นขายตรงไหนนะครับผม ก็ให้เรากด N ดูนะครับ อันนี้ทำไมมันกดไม่ได้ ก็ถ้ากดไม่ได้ก็ลองไปหาตัวใหม่นะครับผม อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ โอ้ยเราจะกดไงอะครับทีนี้ นี่นะครับ นี่นะ ก็มาหาตรงพ่อค้านี่เลยนะครับ ถอดเสื้อนี่ครับ กางเกงเขียวเนาะ ก็ให้เรากด N นะครับผม แล้วก็อันล่างสุดเลยนะครับ ตัวละสี่สิบห้าบาทนะครับผมหอย แล้วพี่เก็บมาห้าตัวนะครับ ก็จะได้สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ หาเงินง่ายอยู่นะครับเซิร์ฟนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าทุกคนอยากได้ตัวเกมนี้นะครับ เดี๋ยวมาแจกแน่นอนนะครับ รอคนติดตามครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกแน่นอนตัวนี้ ก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเดอะแซดไว้นะครับผม ขอบคุณครับ